Hello everyone, welcome back to toeic Expert. สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับสู่รายการสอนภาษาอังกฤษ toeic Expert รายการที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าจริงๆ แล้วข้อสอบ TOEIC ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ขอแค่มีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ก็จะทำข้อสอบได้ และถ้าคุณฝึกบ่อยๆ เรียนเยอะๆ คุณก็อาจจะเป็น TOEIC Expert ได้ในสักวัน อยู่กับผมอาจารย์เดียววณิชกิจเจริญ เราจะมาเจอกันทุกวันจันทร์แบบนี้นะครับ เพื่อมาติวข้อสอบ TOEIC กัน อย่าลืมนะครับ สามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนได้ที่ moeradiothai.net เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาตะลุยข้อสอบกันเลย วันนี้เราเดินทางมาถึง episode ที่ 26 แล้วนะครับ episode 26 ในส่วนของ incomplete sentences จงทำให้ประโยคสมบูรณ์ ข้อสอบแนวนี้ก็จะทดสอบไวยากรณ์ ทดสอบคำศัพท์ บางข้อทดสอบไวยากรณ์ บางข้อทดสอบคำศัพท์ บางข้ออาจจะทดสอบทั้งไวยากรณ์และคำศัพท์ไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากข้อที่ 1 เลย ข้อที่ 1 ลองอ่านโจทย์นะครับ โจทย์บอกว่า In my new job I must be dot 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 for anything. In my new job I must be dot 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 for anything. ในงานใหม่ของฉันเนี่ย ฉันต้องอะไรก็ไม่รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวเลือกนะครับก็จะมี prepare, to prepare, prepared แล้วก็ preparation. Prepare, to prepare, prepared แล้วก็ preparation ดูจากตัวสะกดเนี่ย รู้เลยว่าเขาทดสอบไวยากรณ์อยู่นะครับ ทดสอบไวยากรณ์อยู่ ข้อนี้นะ คุณฟังจะต้องรู้ว่า prepare ที่เป็น verb ใช้ยังไง prepared ที่เป็น adjective ใช้ยังไง แล้วก็ preparation ที่เป็นคำนามใช้อย่างไรนะครับ ก็ลองดูเนื้อหาด้านล่างก่อนดีกว่า แล้วค่อยตอบ อยากจะสอน prepare ที่เป็น verb ก่อน prepare ที่เป็น verb ก็จะแปลว่าเตรียม I need to prepare a report. I need to prepare a report. ฉันจำเป็นที่จะต้องเตรียมรายงานนะครับ prepare a report เตรียมรายงาน ถ้าเราเติมตัว d เข้าไปก็จะเป็น adjective prepared prepared ถ้าเป็น adjective ให้แปลว่ามีความพร้อมนะครับ มีความพร้อม I was prepared for the problem. I was prepared for the problem. ฉันมีความพร้อมสำหรับปัญหา ฉันมีความพร้อมสำหรับปัญหา หมายความว่าเตรียมตัวรับปัญหาไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวรับปัญหาไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดปัญหาขึ้น พร้อมรับปัญหา สังเกตนะครับ adjective จะอยู่หลัง verb to be และ prepare ที่เป็น adjective เนี่ยชอบมากับ for ด้วย ส่วน preparation ลงท้ายด้วย tion แบบนี้เป็นคำนาม ถ้าเป็นคำนามพูดคำว่าความออกมาครับ preparation คือความพร้อม หรือการเตรียมตัวก็ได้ You need better preparation. You need better preparation. คุณจำเป็นที่ต้องมีการเตรียมตัวที่ดีกว่านี้ You need better preparation พูดคำว่าการหรือความออกมาก็ได้นะครับ preparation การเตรียมพร้อมหรือความเตรียมพร้อมอะไรทำนองนั้น ลองกลับไปดูตัวโจทย์กันดีกว่า เราอยากจะพูดว่าอะไรดีครับ เราอยากจะพูดว่าในงานของฉัน ในงานใหม่ของฉัน ฉันต้องมีความพร้อมสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างคำตอบคือข้อ C นั่นเอง เราอยากได้ prepared ที่เป็น adjective ที่แปลว่ามีความพร้อม ลองพูดเต็มๆครับ In my new job, I must be prepared for anything. In my new job, I must be prepared for anything. สังเกตนะครับ prepared ที่เป็น adjective อยู่หลัง verb to be แล้วจะชอบอยู่หน้า for. The answer is C คำตอบคือข้อ C นะ โอเค let's go to number two. ไปข้อ 2 กันเถอะ ข้อ 2 นะครับ โจทย์ว่าอย่างไร If you dot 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 harder, you would have passed the test. If you dot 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 harder, you would have passed the test. ข้อนี้นะครับ ทดสอบประโยคที่เป็น conditional sentences ทดสอบประโยคที่แสดงเงื่อนไข วงกลม if หนาๆเลยคุณผู้ฟังเจอ if แบบนี้ รู้ทันทีเลยว่าเขาทดสอบความรู้ด้าน conditional sentences นะครับ หากใครตอบไม่ได้อาจจะต้องเรียนเนื้อหาก่อน ดูเนื้อหาอยู่ด้านล่างครับ ดูเนื้อหาอยู่ด้านล่าง conditional sentences แปลว่าประโยคที่แสดงเงื่อนไขที่ชอบออกสอบเนี่ยมักจะมี 3 แบบ มักจะมี 3 แบบ แบบที่ 1 ครับ ลองอ่าน If it rains, I will stay home. แบบที่ 2 If it rained, I would stay home. แบบที่ 3 If it had rained, I would have stayed home. ตัวอย่างนะครับ If I have enough money, I will buy a car. If I had enough money, I would buy a car. If I had had enough money, I would have bought a car. คือจากตัวอย่างที่พูดไปเมื่อกี้คุณผู้ฟังก็จะรู้ทันทีเลยว่ากฎของแต่ละแบบเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ มีกฎให้ดูด้วยสำหรับ first conditional สำหรับ conditional แบบที่ 1 กฎก็คือ if บวกประธานบวกกริยาช่องที่ 1 เครื่องหมาย comma ประธานบวก will บวก infinitive second conditional แบบที่ 2 นะครับ ก็คือ if บวกประธานบวกกริยาช่องที่ 2 เครื่องหมาย comma ประธานบวก would บวก infinitive ส่วน third conditional แบบที่ 3 ก็คือ if บวกประธานบวก had บวกกริยาช่องที่ 3 เครื่องหมาย comma ประธานบวก would บวก have บวก verb ช่องที่ 3 หรือกริยาช่องที่ 3 นั่นเองคราวนี้เราก็กลับไปดู ตัวโจทย์ของเราอีกสักรอบนะครับ ข้อที่ 2 If you dot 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 harder, you would have passed the test. ขีดเส้นใต้ would have passed would have passed would have passed ทำให้เรารู้ว่าประโยคนี้จะต้องเป็น third conditional จะต้องเป็น conditional แบบที่ 3 นะฮะ เพราะฉะนั้นในช่องว่างในช่องว่างในช่องว่าง ถ้ายึดตามกฎนะ เราอยากได้ had บวกกริยาช่องที่ 3 ซึ่งมีแค่ตัวเลือกเดียวอะ มีแค่ตัวเลือกเดียวอะที่มี had บวกกริยาช่องที่ 3 ตัวเลือกนั้นก็คือตัวเลือก C had studied had studied ลองอ่านเต็มๆครับ If you had studied harder, you would have passed the test. If you had studied harder, you would have passed the test. นะครับนั่นแปลว่าคุณผู้ฟังจะต้องแม่นโครงสร้าง conditional sentence ทั้ง 3 แบบ คือในโจทย์เนี่ยเขาจะใบ้มา ว่ามันจะเป็น conditional sentence แบบที่ 1 หรือ 2 หรือ 3 เราจะต้องรู้ให้ได้ว่ามันเป็นแบบไหน เราถึงจะตอบได้นะครับ คราวนี้ในแง่ของการใช้ล่ะ 1 2 3 ใช้ต่างกันอย่างไร ขออนุญาตสอนเพิ่มเติมนะ ก็คือสอนการใช้ด้วยนอกจากโครงสร้าง ในแง่ของการใช้นะครับ แบบที่1เนี่ยจะใช้กับเหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้น ยกตัวอย่างอีกรอบหนึ่ง If it rains, I will stay home. ถ้า ฝนตกฉัน จะอยู่บ้าน ผู้พูดเนี่ยคิดว่ามีโอกาสที่ฝนจะตก มีโอกาสที่ฝนจะตก แล้วถ้าฝนตกขึ้นมาเนี่ย ฉันจะอยู่บ้าน ฉันจะอยู่บ้าน อาจจะพูดในช่วงที่เป็นหน้าฝน รู้เลยไงว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อย ก็มีโอกาสนะที่ฝนจะตก แล้วถ้าฝนตกขึ้นมาจริงเนี่ยไม่ไปนะหรอก ขออยู่บ้านแล้วกัน สำหรับแบบที่2เนี่ย อันนี้น่าสนใจ คือแบบที่2เนี่ยมันมี verb ช่องที่ 2 ซึ่งเราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆว่าถ้ามี verb ช่องที่ 2 จะต้องเป็น past tense จะต้องเป็นอดีต แต่ verb 2 ของ conditional sentence เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อดีตไงครับ มันเป็นการสมมุตินะ มันเป็นการสมมุติไม่ใช่อดีตนะครับ แต่เป็นการสมมุติ If it rained, I will stay home. If it rained, I will stay home. พูดคำว่าสมมุติออกมาครับ สมมุติถ้าฝนตกฉันจะอยู่บ้าน สมมุติถ้าฝนตกฉันจะอยู่บ้าน เวลาฝรั่งสมมุติเนี่ยเขาจะสมมุติในสิ่งที่ จะไม่เกิดขึ้นหรือโอกาสเกิดขึ้นต่ำมาก อาจารย์เนี่ยไม่รู้ว่าคนไทยสมมติยังไงนะครับ ไม่รู้ครับ แต่เวลาฝรั่งสมมติเขาจะสมมติในสิ่งที่จะไม่เกิดขึ้นหรือโอกาสเกิดขึ้นต่ำนั่นแปลว่าเขามองออกไปที่หน้าต่างแล้วเห็นแดดแรงมาก เห็นแดดแรงมากเลย เขาก็คงคิดว่าฝนไม่น่าตกหรอกวันเนี้ย ฝนคงไม่น่าตกหรอกวันเนี้ยเขาก็แค่สมมติขึ้นมาเล่นๆ สมมติถ้าฝนตกนะฉันจะอยู่บ้าน นะครับ แต่ในความเป็นจริงเขาไม่คิดว่าฝนจะตก แล้วเขาก็จะไม่ได้อยู่บ้านด้วย ส่วนแบบที่ 3 มันคือการสมมุติในอดีตนะครับ แบบที่ 3 นะคือการสมมุติในอดีต If it had rained, I would have stayed home. If it had rained, I would have stayed home. สมมุติถ้าในอดีตฝนตก ฉันจะอยู่บ้าน สมมุติถ้าในอดีตฝนตก ฉันจะอยู่บ้าน คำถามคือเกิดอะไรขึ้นในอดีต เกิดอะไรขึ้นในอดีต ในอดีตฝนตกไหม ในอดีตฝนไม่ตก และในอดีตฉันอยู่บ้านไหม ฉันก็ไม่ได้อยู่บ้าน If I have enough money, I will buy a car. ถ้าฉันมีเงินพอ ฉันจะซื้อรถ ผู้พูดคิดว่าวันหนึ่งจะมีเงินพอ แล้วถ้าวันนั้นมาถึงจะซื้อรถแน่นอน If I had enough money, I would buy a car. If I had enough money, I would buy a car. ประโยคนี้ไม่ใช่อดีตนะครับ ประโยคนี้ไม่ใช่อดีตนะครับ พูดคำว่าสมมติออกมาครับ สมมติถ้าฉันมีเงินพอ ฉันจะซื้อรถ ผู้พูดคิดว่าชาตินี้ไม่มีทางมีเงินพอที่จะซื้อรถแน่นอน เขาจะแค่สมมติขึ้นมาเล่นๆ สมมุติถ้าวันหนึ่งมีเงินพอจะซื้อรถแต่ในความจริงไม่มีทางเกิดขึ้นได้ If I had had enough money, I would have bought a car. If I had had enough money, I would have bought a car. สมมติว่าในอดีตมีเงินพอก็คงจะซื้อรถไปแล้วอะถามว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีต ในอดีตมีเงินไม่พอ แล้วในอดีตก็เลยไม่ได้ซื้อรถนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการใช้นะ แบบที่ 1 มีโอกาสเกิดขึ้น 2 สมมุติ 3 สมมุติในอดีตนะครับคุณผู้ฟัง จบครับสำหรับข้อ 2 Let's go to number 3 ไปข้อ 3 กันดีกว่า ข้อ 3 โจทย์ว่าอย่างไร โจทย์บอกว่า In order to dot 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 for the job, you need to have at least a bachelor's degree. อีกรอบนะครับ In order to dot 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 for the job, you need to have at least a bachelor's degree. คำว่า in order to แปลว่าเพื่อที่จะอะไรก็ไม่รู้ งานนั้นน่ะ คุณจำเป็นที่ต้องมีขั้นต่ำคำว่า at least at least แปลว่าขั้นต่ำคุณต้องมีขั้นต่ำปริญญาตรี คุณต้องจบขั้นต่ำปริญญาตรี ตัวเลือกนะครับก็จะมี apply, applying, applicant แล้วก็ application. Apply, applying, applicant, application. ข้อนี้ง่ายมากเลยครับ 1 วินาทีก็ตอบได้เลยเห็น to ปั๊บ เห็น to ปั๊บ มองหา infinitive เลย เราเรียนกันตั้งแต่เด็กๆว่า to plus infinitive to ตามด้วย verb ที่ไม่ผัน ตัวไหนเป็น verb ไม่ผันให้ตอบข้อนั้น apply, applying, applicant หรือว่า application คำตอบคือ apply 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 นะครับ เป็น verb ไม่ผันเป็น infinitive จึงเป็นคำตอบ เวลาคุณผู้ฟังออกเสียงนะ ให้ออกเสียงเป็น apply apply พยางค์แรกเป็นเออเบาๆนะครับ เออเบาๆ พยางค์ที่สอง apply ดังๆ ยาวๆ apply แบบนี้ apply Apply for แปลว่าสมัคร In order to apply for the job, you need to have at least a bachelor's degree. เพื่อที่สมัครงานนั้นคุณจำเป็นจะต้องมีขั้นต่ำปริญญาตรีนะครับ ข้ออื่นไม่ใช่ infinitive จึงตอบไม่ได้ อย่าง applying มันอาจจะเป็น verb ing หรือ gerund ก็เลยตอบไม่ได้คำว่า applicant applicant เป็นคำนามแปลว่าผู้สมัคร ส่วนคำว่า application application เป็นคำนามแปลว่าการสมัครนะครับ มาดูเนื้อหาเพิ่มเติมเห็นไหมครับ เนื้อหาเพิ่มเติม อย่างที่เรารู้กัน to บวก infinitive. I need to buy something at the supermarket. I need to buy something at the supermarket. สังเกต to อยู่หน้า buy ได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า buy เป็น infinitive buy เป็น infinitive เราไม่สามารถพูดว่า I need to buying something at the supermarket. เราไม่สามารถพูดว่า I need to board something at the supermarket. คำที่ลงท้ายด้วย ant หลายคำเป็นคนนะครับคำที่ลงท้ายด้วย ant หลายคำเป็นคนแต่ไม่เสมอไป not always ยกตัวอย่างไหมครับ applicant เมื่อกี้เจอคำนี้ในตัวเลือก applicant เป็นคนนะครับ แปลว่าผู้สมัคร คุณฟังขีดเส้นใต้ ant ด้วย assistant assistant เป็นคนครับ assistant คือใครครับ ผู้ช่วย ผู้ช่วย accountant accountant เป็นคนครับ ใครครับคำว่า account ใช่ไหมครับ account แปลว่าบัญชี accountant คือนักบัญชี servant servant ลงท้ายด้วย ant เป็นคน มาจาก serve ที่แปลว่ารับใช้ servant จึงแปลว่าผู้รับใช้ ผู้รับใช้ flight attendant ลงท้ายด้วย ant อีกแล้วเป็นคน flight attendant อาชีพอะไรครับ คิดถึง air hostess คิดถึง steward flight attendant ก็คือ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนั่นเอง จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะ flight attendant เนี่ยนะครับ flight attendant แต่ถ้าคุณพูดว่า air hostess อันนั้นคือต้องเป็นผู้หญิงไง แต่ถ้า flight attendant นั้นเนี่ยก็คือรวมทั้งผู้ชายผู้หญิงรวมทุกเพศเลยนะครับ รวมทุกเพศเลยคำต่อไปออกเสียงว่า tenant t แล้วก็ nant tenant ลงท้ายด้วย ant เป็นคนอีกแล้ว tenant คือใคร tenant แปลว่าลูกบ้าน เช่นคุณผู้ฟังไปเช่าอพาร์ตเมนต์คุณผู้ฟังก็จะเป็น tenant เป็นลูกบ้านนะครับคำต่อไป migrant migrant ลงท้ายด้วย ant เป็นคน เป็นคน migrant คือใครครับผม migrant คำว่า migrant เนี่ยมันมาจากคำว่า migrate มาจากคำว่า migrate ที่แปลว่าอพยพ เพราะฉะนั้น migrant migrant จึงแปลว่าผู้อพยพนะครับ ผู้อพยพ Participant participant ลงท้ายด้วย ant เป็นคน ใครครับ participant มาจากคำว่า participate ที่แปลว่ามีส่วนร่วม เพราะฉะนั้น participant ก็คือผู้เข้าร่วม ผู้เข้าร่วม แล้วก็อีกคำหนึ่ง อันนี้ก็เป็นคนนะ คำนี้นะครับ Protestant Protestant ใครครับผม Protestant ก็คือคนนะครับ ก็คือคนที่นับถือศาสนาคริสต์นิกาย Protestant นั่นเอง สังเกตนะครับลงท้ายด้วย ant เป็นคนนะครับ แต่ก็ไม่เสมอไป ไม่เสมอไป อยากให้ดูสมการนิดหนึ่ง สมการที่เอามาเสนอก็คือ verb บวก tion จะกลายเป็นคำนามนะครับ จะกลายเป็นคำนาม ยกตัวอย่างเร็วๆ apply for แปลว่าสมัคร application การสมัคร ลงท้ายด้วย tion เป็นคำนาม ก็ลองพูดคำว่าการออกมา application การสมัคร Communicate เป็น verb นะครับ แปลว่าสื่อสาร communication เป็นคำนาม พูดคำว่าการออกมาการสื่อสาร Hesitate เป็น verb แปลว่าลังเล hesitation เป็นคำนามการลังเล การลังเลนะครับ legislate legislate แปลว่าทำให้ถูกกฎหมาย legislation การทำให้ถูกกฎหมาย prepare เตรียม preparation การเตรียม starve หิวโหย starvation การหิวโหย ความหิวโหย คือต้องแปลให้มันต่างกัน แล้วเราจะรู้เองว่าเมื่อไหร่ต้องใช้ตัวไหนนะครับ คราวนี้จุดอ่อนของผู้สอบหลายคนคือแปลเหมือนกันครับคุณผู้ฟัง พอแปลเหมือนกันปุ๊บเนี่ยก็จะสับสนก็จะงงว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่ต้องใช้ตัวไหน ถ้าเรารู้นิดนึง ถ้าเราแปลต่างกันนิดนึง มันจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ Now let's go to number 4 ไปข้อ 4 กันดีกว่านะครับ ไปข้อ 4 กันดีกว่า ข้อ 4 โจทย์ว่าอย่างไร ข้อ 10 บอกว่า The rain led to the dot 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 of the tennis match. The rain led to the dot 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 of the tennis match. ฝนนะครับได้นำไปสู่อะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ของการแข่งเทนนิสนะครับคำว่า led to นะครับ led to มาจาก lead to มาจาก lead to lead to แปลว่านำไปสู่นะครับนำไปสู่จริงๆก็คล้ายๆกับก่อให้เกิดนั่นเอง ก่อให้เกิด คุณอาจจะพูดว่า caused ก็ได้ caused caused the rain caused blah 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 นะครับฝนเนี่ยนำไปสู่อะไรก็ไม่รู้ของการแข่งเทนนิส คราวนี้มาดูตัวเลือกกันดีกว่า ตัวเลือกก็จะมี postgraduate มี postponement มี postscript แล้วก็มี post production postgraduate postponement postscript แล้วก็ post production ข้อนี้ทดสอบความรู้ด้านคำศัพท์ แปลออกก็ตอบได้ แปลไม่ออกก็ตอบ ไม่ได้ ความน่าสนใจนะครับ ไอ้ศัพท์สี่ตัวเนี้ย มันขึ้นต้นด้วย post เหมือนกันหมดเลย มันขึ้นต้นด้วย post เหมือนกันหมดเลยครับผม ต่อไปนี้นะครับ เวลาเจอ post ให้แปลว่าหลัง ให้แปลว่าหลัง เช่น postgraduate postgraduate แปลว่าอะไรครับ แปลว่านักศึกษาปริญญาโท นักศึกษาปริญญาโทก็คือนักศึกษาที่มาเรียนหลังจากจบปริญญาตรี นี่คือที่มาของคำว่า postgraduate post แปลว่าหลัง postgraduate นักศึกษาปริญญาโทก็คือนักศึกษาที่มาเรียนหลังจากได้จบปริญญาตรีแล้วอะคำว่า postponement postponement แปลว่าการเลื่อนออกไปก่อน การเลื่อนออกไปก่อน ยังไม่ทำตอนนี้ยังไม่ทำตอนนี้ เลื่อนไปทำวันหลัง เลื่อนไปทำสัปดาห์หน้า เลื่อนไปทำปีหน้า postponement คำว่า postscript อันนี้น่าสนใจมาก postscript ฝรั่งเขาจะย่อสั้นๆว่า PS ใช่ไหมครับ PS postscript คนไทยก็คือปลอไงครับ คนไทยก็คือปัจฉิมลิขิตไงครับ เวลาเราเขียนจดหมาย แล้วก็เขียนท้ายจดหมายว่าปลอไอ้ปลอนั่นแหละก็คือ postscript ของฝรั่ง ส่วนคำว่า post production post production คำนี้เป็นคำที่อยู่ในวงการหนังวงการเพลงนะครับ post production มันก็คือขั้นตอนในการตัดต่อหนัง หรือตัดต่อเพลงอะไรทำนองนั้น เช่นคุณอาจจะไปถ่ายนะครับ ไปถ่ายมาละ ไปถ่ายหนังมาละ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็เอาสิ่งที่คุณถ่ายเนี่ย เอาวิดีโอของคุณเนี่ยมาทำการตัดต่อมาใส่เสียงใส่นั่นใส่นี่ นี่คือ post production แน่นอนครับคำตอบที่น่าจะเข้ากับบริบทที่สุดก็คือ postponement postponement แปลว่าการเลื่อนออกไปก่อน The rain led to the postponement of the tennis match. น้ำฝนนะครับหรือฝนเนี่ยได้นำไปสู่การเลื่อนการแข่งเทนนิสออกไป เพราะว่าเทนนิสเนี่ยมันเป็นกีฬาที่ไม่สามารถเล่นตากฝนได้ แต่คราวนี้ในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีรายการเทนนิสหลายรายการเลยที่สนามเนี่ยมีหลังคาแบบเปิดปิดนะครับ เมื่อหลังคาปิดตอนฝนก็สามารถทำได้ก็ทันสมัยมากๆเลยสำหรับสมัยนี้ ทีนี้อยากให้คุณผู้ฟังดูรากศัพท์นิดหนึ่งคราวนี้รากศัพท์เนี่ยมันจะช่วยให้เรารู้ศัพท์เยอะขึ้นเยอะเลย อย่างข้อ C เนี่ยคำว่า postscript ที่แปลว่าปัจฉิมลิขิต เราจะคำว่า script คำว่า script มันจะแปลว่าเขียนนะครับ ต่อไปนี้จะคำว่า script ให้แปลว่าเขียน คุณฟังลองนึกคำที่มาจาก script ไหมครับ มาจาก script เช่น prescription Prescription script แปลว่าเขียน pre แปลว่าก่อน prescription มันจึงแปลว่าใบสั่งยานะใบสั่งยาใบสั่งยาเนี่ยคือใบที่หมอเขียนก่อนที่เราจะไปซื้อยาได้ จะไปซื้อยาได้ มีคำไหนอีกที่มาจาก script คำว่า inscription inscription สมมุติเจอคำนี้ในข้อสอบจะเดาอย่างไร inscription script แปลว่าเขียน in แปลว่าใน เขียนลงไปข้างในเลย inscription จึงแปลว่าการจารึกหรือการสลักนะครับ การจารึกหรือการสลักก็ได้ จริงๆคำว่า script ด้วยตัวมันเองนะครับ ด้วยตัวมันเองเนี่ยก็แปลว่าบทพูด อย่าลืมว่าบทพูดเนี่ยมันต้องเกิดจากการเขียนนะครับ เกิดจากการเขียน script บทพูด บทพูดเกิดจากอะไรครับ เกิดจากการเขียน แล้วมีคำว่า scripture นะครับคำว่า scripture คำว่า scripture เนี่ยเป็นคำที่อยู่ในศาสนาคริสต์นะครับคำว่า scripture มันจะแปลว่าพระคัมภีร์ แปลว่าพระคัมภีร์ พระคัมภีร์ก็เกิดจากการเขียนเช่นกันนะครับ เกิดจากการเขียนเช่นกัน จริงๆคำว่า scribe นะครับคำว่า scribe ก็แปลว่าเขียนด้วยนะก็แปลว่าเขียนด้วย เช่น subscribe subscribe เวลาคุณผู้ฟัง subscribe ช่อง YouTube แสดงว่าคุณผู้ฟังสมัครนะครับ สมัครเป็นสมาชิกนะครับ เวลาเราสมัครเป็นสมาชิก เราอาจจะต้องมีการกรอกชื่อเราอะไรทำนองนั้นคำว่า prescribe prescribe เมื่อกี้เจอคำว่า prescription ที่แปลว่า ใบสั่งยา ส่วน prescribe ก็จะแปลว่าสั่งยา นะ แปลว่าสั่งยา นะครับ ก็เทคนิคก็คือเจอ script เมื่อไหร่ให้แปลว่าเขียนนะครับ ให้แปลว่าเขียน อยากแนะนำให้คุณผู้ฟังเนี่ยศึกษารากศัพท์ด้วยตัวเองเราพิมพ์เข้าไปใน Google เลยว่า Latin roots หรือไม่ก็ Greek roots นะครับแล้วก็จะเจอรากศัพท์เยอะแยะมากมายคำศัพท์ในภาษาอังกฤษเนี่ยชอบมาจากรากศัพท์ไม่กรีกก็ละติน ลองไปศึกษาต่อเอง มันจะทำให้เรารู้ศัพท์เยอะขึ้นเยอะเลยนะครับ โอเค now let's go to number 5 ไปข้อที่ 5 กันดีกว่า ข้อที่ 5 โจทย์ว่าอย่างไร ข้อที่ 5 บอกว่า the office is dot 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 the subway station. The office is dot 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 the subway station. Office เนี่ยอยู่อะไรก็ไม่รู้สถานีรถไฟใต้ดิน คนอเมริกันนะครับจะเรียกสถานีรถไฟใต้ดินว่า the subway station, the subway station แต่ถ้าคุณไปอังกฤษถ้าคุณไปลอนดอนเขาจะเรียกว่า the tube station, the tube station, TUBE นี่คือความแตกต่างนะครับระหว่างอเมริกันกับอังกฤษเนาะคุณไปอเมริกา the subway station ตัวเลือกนะครับก็จะมี between มี next to มี among แล้วก็มี under between next to among แล้วก็ under ข้อนี้ทดสอบการใช้ preposition นะครับ ทดสอบการใช้บุพบท เอาจริงๆก็ถ้าแปลออกก็น่าจะตอบได้นะครับ ดูเนื้อหาด้านล่างก่อนคำว่า between แปลว่าระหว่าง I sat down between Jenny and Sarah. I sat down between Jenny and Sarah. ฉันนั่งลงนะ ระหว่าง Jenny กับ Sarah ความน่าสนใจคือ between นะครับ มักจะมากับ and เห็นไหมครับ between Jenny and Sarah ระหว่าง Jenny กับ Sarah ระหว่างสิ่งนั้นกับสิ่งนี้ ระหว่างคนนั้นกับคนนี้นะครับ between ชอบมากับ and นะครับผม มีเทคนิคให้จำง่ายๆนะ ไอตัว b ที่อยู่ใน between เนี่ย ให้จำว่ามาจาก by ให้จำว่ามาจาก bi by ที่แปลว่า 2 ที่แปลว่า 2 ระหว่างคนนั้นกับคนนี้ ระหว่างเจนนี่กับเซราก็คือระหว่างคน 2 คนไงคำว่า next to นะครับแปลว่าถัดจาก I sat down next to Jenny. I sat down next to Jenny. ฉันนั่งลงถัดจากเจนนี่นะ นั่งลงข้างๆเจนนี่เลยนะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือต้องมี to ด้วย ถ้าตัด to ทิ้งเนี่ย น่าจะผิด I sat down next Jenny ฝรั่งไม่พูดนะ I sat down next Jenny ต้องพูดว่า I sat down next to Jenny ต้องมี to ด้วยคำว่า among คำนี้น่าสนใจคำว่า among แปลว่าท่ามกลาง ท่ามกลาง คนจะชอบสับสนระหว่าง between กับ among เรื่อยเลย ต้องแปลให้ต่างกัน ถ้า between ระหว่าง แต่ถ้า among เมื่อไหร่ ให้แปลว่าท่ามกลางนะครับคุณฟัง I sat down among hundreds of people. I sat down among hundreds of people. แปลตรงตัวเลย ฉันนั่งลงนะ ท่ามกลางคนหลายร้อยคน ฉันนั่งลงท่ามกลางคนหลายร้อยคน เวลาเรานั่งลงท่ามกลาง ก็ต้องนั่งลงท่ามกลางคนหลายๆคน จึงไม่แปลกที่ข้างหลัง among จะเป็นคำนามที่เป็นพหูพจน์จึงต้องเป็นคนหลายๆคน เช่น hundreds of people ไม่แปลกเลยนะครับ แล้วสังเกตนะ among เนี่ยจะไม่มากับ and เหมือนกับ between ต้องระวังคำว่า under แปลว่าใต้คำนี้ง่ายมาก I sat under the tree. I sat under the tree. ฉันนั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะครับฉันนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ กลับไปดูกันดีกว่า เราจะตอบข้อไหนดี between next to among หรือ under ลองทดสอบก็ได้ครับ The office is between the subway station แปลกๆไหมถ้าแปลกๆห้ามตอบ Office อยู่ระหว่างสถานีรถไฟใต้ดิน มีความแปลกครับ มีความแปลกครับ The office is next to the subway station. Office อยู่ถัดจากสถานีรถไฟ ข้อนี้ฟังดูดีเก็บไว้ครับ The office is among the subway station. Office อยู่ท่ามกลางสถานีรถไฟ แต่อย่าลืมว่าสถานีรถไฟของเรามีแค่สถานีเดียว ไม่น่าจะอยู่หลังคำว่า among ได้ ส่วนข้อ D the office is under the subway station ประหลาดมากเลยครับ ออฟฟิศอยู่ใต้สถานีรถไฟใต้ดินนะครับ มันก็น่าจะเป็น the office is next to the subway station next to น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดคำตอบคือข้อ B นะคุณฟัง The answer is B, next to อ่ะเอาละครับ เป็นยังไงบ้างกับ 5 ข้อวันนี้ก็จะมีข้อที่ง่ายและข้อที่ยากปนปนกันไป ก็จะต้องซ้อมก็จะต้องฝึกบ่อยๆนะครับ ข้อไหนฟังไม่ทันก็แนะนำให้ไปฟังย้อนหลังได้ที่ moe radio thai net สำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในรายการสอนภาษาอังกฤษ TOEIC Expert วันนี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ See you next week.